สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็มากับเกม Minecraft นะ วันนี้เราจะมาเล่น map อะไรก็ไม่รู้ map อะไรครับเนี่ย TheLibrary นะ
ใช่เลย
อาจจะ lag อาจจะ lag ก็เป็นได้นะฮะเพราะครั้งที่แล้วแม่ง lag เชี่ยๆเลยนะฮะ นั่นไงกูว่าแล้ว อีเหี้ยแม่งเย็ด เฮ้ยต้องปรับเป็น option video setting อ้าว short เลยแล้วกันทั้งนั้นนะ
อีกช็อต
นะก็ lag อีกแล้ว lag จุงเบยนะฮะ peaceful เลยดีกว่า ไม่ต้องมีเหี้ยเลยนะ
เช่นฮีโร่บาย
โมดี
ไปอ่านกฎกันก่อนไหม
อ่านเอา
เผื่อมันมีกฎไง
อ่านตรงไหน
อ่านไม่ออกหรือไงแล้วสีขาวมันเขียนทำไม
อ่านออกแน่นอน Welcome to TheLibrary a custom map by and hit by 9 map maker the project is by the dropper custom map ไม่อ่านละพอเลิก อุ้ยอุ้ย
เลิก
lag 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 เฮ้ยโดดลงมาเลยแล้วกัน
พี่นัดกัน ผมกันแล้วครับมันต้องมืดแบบนี้
โอเค history travel ไปไหนดีฮะ ไป history แล้วกัน ไปเลย แต่แตนแตนแต
แต่
นแต่แตนแตน lag แอป มัน lag เกินไปแล้วนะเนี่ยเหี้ย แฟนซีพองนะครับเฟิร์ส ใครเป็นปักเป็นแฟนซีวะ โอ้ไม่รู้เรื่อง
แฟนซีแฟนซีแฟนซี
เป็นสีโอ้โอเคตรงนี้ก็ ว้าว
เหมาครับ
ขอเหมาเลยแล้วกันยอมาหมด
เหมาไม่หมดแน่ถ้าเกิดมีของอย่างเช่น นี้
เล่นผ่าน ผ่านไม่ผ่านเราไม่สนนะเล่นเล่นไปงั้นแหละ
เล่น
เดี๋ยว
นี่ขึ้นบันไดนี้แหละพี่กันเดินเร็วมากคลิกขวา คลิกขวา
เดี๋ยว look up the Minecraft holder
ระวัง คลิกขวาค้าง คุณครับคลิกขวาค้างเลย มันต้องวางไมคาร์ดนะครับ คลิกขวา
คลิกแล้วอ้าวเฮ้ย
ขึ้นรถไฟเหมือนกับที่รถไฟ ค้างเลย
ไปเรื่อยๆเรื่อย
ก ดยิงเลย
ๆยิกกันเนี่ยโอ้โหขึ้นมาที่ไหนแล้ววะเนี่ย ยิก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 ไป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  ว้าวว้าวว้าวยายอุ๊ยว้าวถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
เป็นลิฟท์ที่ดีมากเลยเนี่ยใครเป็นคนคิดวะ
โอ้
ว้ายที่นอนครับ
ย แล้วจะเปลี่ยนมาทั้งหมดทำไม เปลี่ยนเยอะมาก
เอามาอีกอันหนึ่งก็พอ เพราะมันเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
นี่ไง
อะไรเนี่ย
ให้นอนก่อนคุณ
Drop of the Pirate นอนก่อนเหรอ
อ่าฮะเดี๋ยวคุณตาย
นอนเหรอ save ใช่ไหมเนี่ย
แล้ว time set time set
ทำ save ตรงไหนเนี่ยฮะ
ที่เขียน time
เขียนยังไงวะ
T
T time
set
set
T
หืม
1,000เท่าไหร่ 1,700แล้วกัน
1,700ไงต่อนอนได้ไหมเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ลอง set time 8,000 1,000
เดี๋ยวดิ นี่ก่อน
1,000
time set มันต้อง30,000ไม่ใช่เหรอ
เอา30,000
390 เซตเลยอ้าวเฮ้ย
ไม่มีทั้งนั้น
ช่างไม่สนแล้ว เดี๋ยวคัดก่อน โอเคครับกลับมาแล้วนะฮะ กินข้าวมานะ อ้าวนอนได้แล้ว กลับนอนเลย โอเค save แล้วนะ ตอนนี้น้องของผมกำลังไปทำอะไรไม่รู้ อุ้ย สัตว์ตกใจเหี้ย ยอเฮ้ย Drop of the pirate oh no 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 Drop of the pirate โอ้โห drop เหี้ยเนี่ย โอ้โห ขึ้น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  โอ้โหที่นี่ไหนที่ไหน ที่ไหน ที่ไหน ขึ้นฝั่งได้แล้ว To support my channel subscribe the what Thank you for paying แค่เนี้ย โอ้โหสูงกันนะเนี่ย โอ้ใช้ได้เลยอ่ะ ก็ต้องขอจบเดี๋ยวลงไปข้างล่าง เฮ้ย มันหลอกกู หลอกกู หลอกกู อ้าว ไอ้สัตว์ที่เดิมอีเปรต มึงนี่หลอกให้ได้เลยนะ เจริญพรเถอะมึงเอ้ยเอาแกะเฮ้ยแกะทำไมมัน อ้าวน้องมาแล้วนะ มันหลอกกูเล่นจบแล้วเนี่ยง่ายโหอะไรวะ
เล่นจบละ
เออ
ไหนอะ
จบแล้วอ่ะ
ตกลงนี่
มันหลอกกู หลอกกู มึงหลอกกู
พี่กัน ทุบบล็อกอะไรพวกนี้ได้ไหม
ทุบได้มั้ง ไม่ได้
ทุบได้พี่กันเมื่อกี้เห็นมีรอยแตกอยู่
รอยแตกเหรอ
มีรอยแตกน่ะทุบได้เอา TNT บุ้มเลย
ไม่เอา ไม่อยากทุบ
เอา TNT บุ้ม
ใส่นะฮะ
นี่ใส่
มันหลอกเราเนาะ เนี่ยมันบอกว่า support you subscribe thanks for playing เราจำตรงนี้ได้ปะ
จำได้ทำไม
เนี่ย มันที่เดิม เนี่ย มันหลอกเนี่ยที่จริงฉันใช้อยู่ตรงเนี้ยมันให้พี่อุตส่าห์ปีนขึ้นไปตั้งนาน อะไรวะ หน้าอย่างมึงยังให้กูมา support channel มีอีกหรือ ไม่เป็นไรครับก็ขอขอบคุณให้เขานะมี ดีๆให้เราเล่นนะ map ก็ขอจบการรีวิวที่นี้นะ นึกว่าจะยาวสั้นจริงๆเลย